คือร่างของรัฐบาลเนี่ยไม่ใช่ครบเทอมอยู่เกินเทอม
ชัยเกษมก็ได้ เออ
เลยเลือกตั้งหน้าไปอีกรูปร่างเนี้ยรับรองว่าไม่มีทางไปไหนล่ะเพียงแต่ส่วนประกอบเนี่ยไม่ว่าหมวกไม่ว่าแขนขาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตกแต่งไปตามฐานานุรูปมันแต่ตัวพรรคเนี่ยเป็นอำโนไปแล้ววันนี้รูปแบบเนี่ยมันไปไหนไม่รอดแล้วมันมี300กว่าคนที่จะทำให้รูปนี้มันเปลี่ยนได้มีพรรคเดียว คือพรรคประชาชน
คำว่าครบเทอมเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณอิงอยู่ครบเทอมใช่ไหมคะ
ครบเทอมนี่มัน รัฐบาลอยู่ครบ แต่อุ๊งอิ๊งเขาถ้าเขาลาออกพรุ่งนี้เขาก็มันก็เรื่องของเขานี่เขาเป็นสิทธิ์ของเขา
เออ ใช่
ใช่ไหม
อืม
มันก็สิทธิ์ของเขา
ก็อาจจะเป็นคุณอนุทินมาเป็นนายกก็ได้
คือร่างของรัฐบาลเนี่ย
ชัยเกษมก็ได้
ร่างนี้ครบเทอมแน่นอน
ไม่ใช่ครบเทอมอยู่เกินเทอม
เออ
เลยเลือกตั้งหน้าไปอีก
เออ
นะรูปร่างเนี้ยรับรองว่าไม่มีทางไปไหนล่ะเพียงแต่ส่วนประกอบเนี่ยไม่ว่าหมวกไม่ว่าแขนขา อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตกแต่งไปตามฐานานุรูปมัน แต่ตัวพรรคเนี่ยเป็นอำโน
อืม
อัมโน
ไปแล้ววันนี้รูปแบบเนี่ยมันไปไหนไม่รอดแล้ว
เออ
มันมี300กว่าคนที่จะทำให้รูปนี้มันเปลี่ยนได้มีพรรคเดียว คือพรรคประชาชน แต่ถ้าเขาแก้กฎหมาย แก้รัฐธรรมนูญใหม่เลือกตั้งคราวหน้าไม่มีปาร์ตี้ลิสต์ ก็จบ
ใช่
พรรคประชาชนต้องชนะในการเลือกตั้งแบบทุนนิยม 100% เนี่ย
เขตอย่างเดียวเนี่ยตาย
เขาก็มาไม่ถึงแล้วถ้าเขาเข้ามาถึงและกลายเป็นบัตรอย่างเก่า ผู้แทนเกินพอไอ้แล้ว ก็จำกัดอีกคุณได้เสียงเท่านี้แล้วคุณไม่มีปฏิริษี
ใช่ เออใช่
อ้าวอันนี้ไปอีก
เออ
เราเคยใช้มาแล้วอาจจะกลับมาก็ได้ไอ้ตัวเนี้ย
อ๋อบัตรเลือกตั้งใบเดียวใช่ไหมคะ
ไอ้ผู้แทนพึงมีเนี่ย ผู้แทนพึงมีเนี่ยนะ
อืมสสปัดเศษอะไรเหล่านั้น
ก็อาจจะมาอีก
อ
ทั้งหมดืก็อาจ
ม
จะขัดขวางไม่ให้ฝั่ง พรรคประชาชนเนี่ยแรงขึ้นมาแต่พรรคประชาชนเองวันนี้ก็ไม่ใช่ง่าย เพราะว่า วันนั้นที่เขาชนะมากหนึ่งมีแรงหนุนสองแรงแรงหนึ่งคือ3 ป.เนี่ยหนุน3 ป.นี่แรงมากนะไม่เอาแรงมาก ก็เทไปให้พรรคประชาชน เขาได้ตัวพิธามาซึ่งเป็น popular หมายถึงว่าเป็นลิซ่าทางการเมืองเลย
เออใช่
เขาโดดเด่นมากในพูดจาอะไรมันดูไปหมดมันก็ขึ้น แต่สมัยหน้าเนี่ยไม่มี3 ป.
อืม
มันมีบรรยากาศที่เป็นผู้แทนประชาธิปไตยล้วนๆแล้วมันก็มีสิทธิ์ที่เขาจะหายไปบรรยากาศมันสู่ประชาธิปไตยแล้วก็พรรคเพื่อไทยก็มีอย่างทักษิณออกมาขยันวันแล้วก็มีผลงาน แล้วเขาก็มี
อบจเขาไปฝังไว้แล้วเยอะแยะ
อบตเนี่ยอบจเนี่ยเขามีอบจอีกเยอะแยะไปหมดแล้วเขาก็มีอบจมันจะมีอำนาจได้มันก็ต้องมีสจแล้วสจเนี่ยมันจะลงไปคุมจนไอ้สามเหลี่ยมที่เล็กๆที่สุดเลยอย่างเมืองกาญเราเนี่ยมีสส5คนแต่มีสจ30คนในพื้นที่เนี่ยสจ30คนลงไปคุมเมืองกาญเกือบหมดเนี่ยวันนั้นคุณทักษิณเขาถึงกล้าประกาศว่าเลือกตั้งหน้าเขาจะต้องมาได้มากกว่าแล้วเขาจะกลับมายิ่งใหญ่เหมือนไทยรักไทย ก็เพราะความเบ็ดเสร็จของการเมืองเราเนี่ยมันไม่หลากหลายอ่ะแล้วถ้าเขาเกิดคุมไปตัว
อืม
Popular Vote ได้หมายถึง15ล้านคน คุมสสพึงมีได้ว่าถ้ามีมาตามนี้เนี่ยจบนะไม่ได้มีปฏิริษีมันก็เข้าซองไปก็อำนาจก็อยู่ฝั่งนี้ถาวร